แล้วก็สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง ก็คลิปนี้มาอัปเดตพี่น้อง อัปเดตแปลงนาข้าวไอ้ข้าวเหนียวกขหกพี่น้อง ไอ้ที่ผมตัดวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะพี่น้อง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กันยายนนะที่ผมลงคลิปให้พี่น้องดูไอ้บอกว่าแปลงนี้มันมีแต่หญ้าหวายนะพี่น้อง วันนี้ก็วันที่ วันที่สิบเนาะสิบพฤศจิกายนก็สงสัยสิเจ๊งพี่น้องแปลงนี้นี่ <coughs> เจ๊ง เออเพราะว่าเบิ่งพี่น้อง เขาก็เป็นปลาล้อมปลาแหลม อืมแล้วอีกอย่างมันมันไม่มีน้ำพี่น้องข้าวแปลงนี้อ่ะ เออมันมีน้ำแค่อาทิตย์เดียวนะเออมีน้ำแค่อาทิตย์เดียวเนี่ย พี่น้องเบิ่ง แต่ก็ แต่ก็ยังพอเห็นเม็ดข้าวบ้างพี่น้อง เออยังพอเห็นเม็ดข้าวบ้าง เออแต่ฝั่งนี้นี่ เบิ่ง แทบจะไม่เห็นเนี่ย เออคือถ้าได้ก็ได้ฝั่งนี้พี่น้อง เออเพราะว่าฝั่งนี้นี่มันมันพอจะมีน้ำบ้าง เออพอจะมีน้ำบ้างพอจะมีต้นข้าวบ้าง เออแต่ฝั่งนี้นี่มันอาจจะบางๆหน่อยพี่น้อง อาจจะบางๆ เออก็ <coughs> ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วแหละ คิดว่านะเพราะว่าข้าวมันก็เหลืองแล้ว เริ่มเหลืองแล้วแหละอีกน่าจะไม่เกินอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้เก็บเกี่ยว เออก็ สรุปให้ฟังพี่น้องฟังคร่าวๆพี่น้อง เออสำหรับใครที่ เออคิดว่า ตัดใบข้าวในช่วงไอ้ปลายเดือนกันยายนเนี่ย เออ ก็ แนวทางพี่น้องแนวทางเออถ้าพี่น้องคิดว่าจะตัดข้าวในช่วงปลายเดือนกันยายนเนี่ย ก็คือผมบอกไว้เลยว่า ให้ตัดเฉพาะในกรณีที่จำเป็นเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ เออในกรณีที่จำเป็นเท่านั้นก็คือสมมุติว่าหญ้ามันรกแบบเนี้ย หญ้ามันรกแล้วก็ คือน้ำมันมาล่าเออแบบนั้นน่ะคือตัดได้พี่น้องตัดได้ อืมผลผลิตก็อย่างที่เห็นเออ <coughs> ถามว่า ผลผลิตมันดีเหมือนเหมือนที่เราตัดในช่วงสิงหาคมไหม มันก็ผลผลิตมันก็ไม่เท่าหรอกพี่น้องแต่คือมันมันก็ ดีกว่าไม่ตัดเออดีกว่าไม่ตัดเออสำหรับเออแปลงนาที่รกๆนะเออแต่ถ้าแปลงนาที่มันไม่ได้รกอะไรมากมายเออผมก็แนะนำว่า อย่าตัดดีกว่าเออใส่ปุ๋ยเอาดีกว่าเออถ้ามีน้ำนะเออถ้ามันไม่มีน้ำก็ปล่อยเลยพี่น้องเออเพราะว่า เพราะว่าเทคนิคแล้วก็วิธีการตัดใบข้าวเนี่ย คือตามหลักแล้วเนี่ย ช่วงเวลาที่เหมาะจริงๆเนี่ยคือ อย่าให้เกิน อย่าให้เกินสิบห้าสิงหาพี่น้อง เออช้าสุดจริงๆเนี่ย ช้าสุดจริงๆเนี่ยคือต้องตัดให้เสร็จภายในเดือนสิงหาสิงหาคม เออ คือช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือตัดตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาจนถึงสิบห้าสิงหาเนี่ย มันสิเหมาะเออมันเหมาะแก่การสะสมอาหารเหมาะแก่การเจริญเติบโตเหมาะแก่การเอิ้นว่าหยังคือต้นข้าวหยังมันก็ไม่สูงมากเออแล้วอย่างนี่คือข้าวนี่มันเป็นข้าวไวแสงพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่ การตัดข้าวนี่เฮาเฮาก็ต้องคำนวณเออดูช่วงระยะเก็บเกี่ยวช่วงเวลาช่วงระยะเวลาการสะสมอาหารช่วงระยะเวลาการให้ปุ๋ยเนี่ยพี่น้องเออเพราะว่าปุ๋ยนี่เหมือนที่ผมบอกคือ ข้าวนี่มันต้องใช้ระยะเวลาในช่วงระยะ ระยะหนึ่งกว่ามันจะได้กิน คือถ้าเราใส่ช้าจนเกินไปเนี่ยมันมันก็ มันก็อาจจะทำให้ปุ๋ยนี่มันตกค้างมันมันมีประสิทธิภาพไม่เต็มที่นั่นแหละพี่น้อง เออแต่ถ้าใส่เราใส่เร็วจนเกินไป เออมันก็สิเฮ็ดให้ข้าวนี่มันสูงโพดเออมันเจริญเติบโตจนเกินไปเออมันสิเฮ็ดให้ข้าวล้มได้เพราะฉะนั้นก็ แนวทางครับพี่น้อง เออ ควรตัด ให้เสร็จ ภายในเดือนสิงหาคมมันสิดีมากๆเลยเออสำหรับข้าวนาปีนะเออไม่ว่าจะเป็นมะลิหนึ่งศูนย์ห้าหรือว่ากขหก เออคือตัดให้เสร็จภายในเดือนสิงหาคม อืมอย่าตัดเร็วกว่านี้หรือว่าอย่าตัดช้าไปมากกว่านี้เออ ส่วนในเดือนกันยายนเนี่ยสำหรับใครที่จะตัดนะ เข้าสู่เดือนกันยายนแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต้นเดือนกลางเดือนหรือว่าปลายเดือนกันยายนเนี่ย เออให้ตัดเฉพาะในกรณีที่จำเป็นเท่านั้น อืมถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปแตะต้องมันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าก็ถูกเหมือนตามหลักที่ เขาพูดมานั่นแหละคือตัดข้าวนี่ตัดให้จบภายในเดือนสิงหาคมเออมันสิได้ผลผลิตดีเออถ้าเดือนกันยายนนี่มันไม่ควรตัดเออมันจะทำให้ได้ผลผลิตน้อยเออก็ถูกเหมือนที่เขาว่า แต่ทีนี้แต่พี่น้อง แต่ถ้านาเราไม่มีน้ำล่ะเออนาเรารกแบบเนี้ยเออแม่นบอกคือบางพื้นที่นี่เดือนสิงหาเนี่ยมันไม่มีน้ำไงพี่น้องเออมันมีในช่วงไอ้เดือนกันยายนแบบเนี้ยเออเฮาก็ตัดได้สามารถตัดได้พี่น้องคือเรา ประยุกต์ใช้ยืดหยุ่นใช้เอาพี่น้องยืดหยุ่นใช้เอาเออคือมันอาจจะได้ผลผลิตลดลงบ้างเออแต่มันก็ดีกว่าไม่ตัดเฮาเฮาเฮาเราต้องประเมินดูหน้างานนะพี่น้องเออแต่พูดตามหลักความเป็นจริงคือตามหลัก ที่เหมาะสมนะคือต้องตัดให้หมดภายในเดือนสิงหามันสิดีมากๆเลยเออเดือนกันยานี่ ตัดในกรณีที่จำเป็นเท่านั้นเออจำเป็นยังไงก็เหมือนที่ผมบอกอะ น้ำมันมาช้าเออนามันยกนามันรกเออหญ้ามันรกอย่างแบบนั้นเออเราสามารถตัดได้ เออ ก็ลองเอาไปคิดพิจารณาประยุกต์ใช้ดูพี่น้องเพราะว่าสภาพอากาศ เออสภาพน้ำสภาพฝนแต่ละปีมันบ่คือกันพี่น้องเออมันไม่เหมือนกันเออเพราะฉะนั้นเราก็ยืดหยุ่นเดินสายกลางอย่าเป๊ะมากอย่าไปหย่อนมากเออสามารถทำได้อยู่เออแต่ว่าผลผลิตอาจจะน้อยลงเดือนกันยายนน่ะเออก็ประมาณนี้พี่น้องผลงานการตัดใบข้าว อันนี้แปลงนี้ตัดวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกสิงหาคมบ่หรือว่ายี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี่แหละเออยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ากันยายนนี่แหละที่ผมตัดน่ะเออมันมันจะสิ้นเดือนแล้วแหละเออก็ ประมาณนี้พี่น้อง เออฮวงข้าวก็เป็นปลอมปลาแลมเออแต่ถามว่ามันได้เกี่ยวไหม มันก็พอได้เกี่ยวอยู่ดอกพี่น้องเออก็ดีกว่าป๋าถิ่มเนาะเออโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้เล่าสู่กันฟังเดี๋ยวถ้าวันไหนได้เกี่ยวเดี๋ยวผมจะลงให้ดู โอเคครับผม